เอาเลย มาเลยครับ มาเลยครับ
ผมก็ว่าจะวิ่งเข้าไปที่หลุมหลบภัยแต่ก็ระเบิดลงก่อนครับวิ่งไม่ทันเลยครับ
อืม
ลงก่อนปุ๊บผมก็เพื่อนก็ไปหลุมหลบภัยหมดแล้วผมก็วิ่งตามไปครับ
อืมตอนนั้นเราทำงานอยู่ที่เมืองอะไรครับ
เมืองอาเกลอน
อืม
แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านไอเนติฟฮาเซรา
โอ้เราไปทำอะไรไปทำงานอะไรตรงนั้นฮะ
ทำเกษตรครับไอ
อืม
เกี่ยวกับผักครับ
กี่ปีแล้วครับพี่
4 ปีแล้วครับ
4 ปีเนาะ
ครับ
เราตอนไปทำอยู่ตอนนั้นเนี่ยเรา พอเราโดนเสร็จมีใครเข้าไปช่วยเหลือยังไงบ้างไหมครับพี่
ไอ้วันแรกยังทำความการช่วยเหลือไม่ได้ครับเพราะว่าไอ้เขาปิดเมืองปิดอะไรครับปิด
อืม
ตัด ตัดไฟตัดเน็ตตัดอะไรหมดครับเพราะว่าไอ้
อืม
ทหารเข้าไปคล้ายๆ เขาปิดครับเพราะว่าเขามีคนบุกเข้ามาใช่ไหมครับก็เขาก็ปิดหมดเลยครับ
อืม อืม
ปิดกั้นเลย
แล้วก่อน
กั้นคนเข้าออกอะไรอย่างนี้ครับ
อืมแล้วก่อนที่เราจะออกมาจากจุดนั้นได้เราออกมาได้ยังไงครับ
ก็พากันออกมากับเพื่อนครับ
อืม แล้วก็มาขอความช่วยเหลือเนาะ
ครับ
อืมครับตอนนี้ถึงบ้านแล้วเป็นไงพี่
ดีใจมากครับ ดีใจครับไม่ได้ยินเสียงระเบิดแล้วครับ
อืมมันทำให้เราหวาดผวาไปอะไรไปแล้ว
ครับหวาดผวาครับนอนไม่หลับเลยครับที่นู่น
อืม ครับอันนี้ เรายังติดสัญญาอยู่กับที่ฝั่งนู้นไหมพี่
สัญญาจ้างเหรอครับ
เออ
เหลือผมเหลืออีกปีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไปสี่ปีแล้ว
อืม เบื้องต้นหากสงครามสงบแล้วเนี่ยเราจะกลับไปไหมครับ
ไม่นะครับ
ไม่แล้วเนาะ
ครับ
อืมอยากบอกรัฐบาลไทยถึงเรื่องอะไรไหมครับที่จะมี ให้ช่วยเหลืออะไรเพื่อนๆเราไหมพี่ตอนที่ยังอยู่ที่นู่นนะฮะ
ก็อยากให้คนที่ยังออกมาไม่ได้อย่างนี้ครับ
เยอะไหมครับ
ก็เยอะพี่ให้ผมถกตรงนี้ลงได้ไหม
อ๋อได้ไม่เป็นไรค่ะ
ยังเยอะเนาะ
ตรงนี้ไหมคะตรงนี้เนาะ
มันแน่น
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับ
ตุ้มเลย
อืม
อืม
ตอนนั้นเราก็หลบไม่ทัน
แล้วตอนนั้นเอาตัวรอดยังไง
ก็หมอบครับ
อืม ปกติแล้วตอนที่เราออกไปเก็บสกินนี่ทุกครั้งเนี่ยมันมีเคยเจออะไรแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
อืม
แต่ก็มียิงอยู่ท้องฟ้ามันก็สกัดได้
อืม
แล้วอย่างกลับมาครั้งนี้ฮะนายจ้างว่ายังไงบ้างพี่
ยังไม่เจอนายจ้างครับ
ไม่เจอเลยนายจ้างไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เลย
หลังจาก
อืม
แล้วเกิดเรื่องมานายจ้างดูแลอะไรยังไงบ้างไหม
เขาก็เอารถมาย้ายไปศูนย์พักพิงก่อนครับ
แล้วอย่างกรณีผู้เสียชีวิตตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างกระบวนการข้างในที่อิสราเอล
อืม อืม
อันนี้ไม่รู้เลยครับเพราะว่าไปทางใครทางมันเลยครับคนเสียชีวิตคนเจ็บเขาก็
อืม
ขนย้ายไปไม่รู้ไปโรงพยาบาลไหนครับ
ของพี่หมดสัญญายังครับ
คือติดต่ออะไรไม่ได้ยังครับ
ยัง
ถ้าหลังจาก สงครามยุติแล้วเนี่ยเราจะกลับไปทำงานที่นู่นอีกไหมฮะ
อันนี้คือ ไม่แน่ใจครับ
อืมแล้วกับนายจ้างคนนี้เราดูว่าเขาดูแลเราดีไหม
ต้องดู
มันก็ถ้าอยู่ตรงนั้นมันก็ กึ่งดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แต่ว่าที่อยู่มันก็พออยู่ได้
อืม
โอเค
โอเคครับ
นี่ที่บ้านเรามารับไหมฮะตอน
โอเคนะ
ไม่ครับกลับกับทางพี่กรมแรงงาน
อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
วีรยุทธ์ครับ
วีรยุทธ์นามสกุลอะไรครับ
นามสกุล
ปัญญาประชุมครับ
ชาว
ครับ
ชลบุรีเนาะโอเคได้
ผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมได้รับ มอบหมายภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการอำนวยความสะดวกให้แก่ พี่น้องคนไทยของเราซึ่งกลับจากอิสราเอลเพื่อให้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่าง ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วนะครับ เราได้รับการ สนับสนุนในการปฏิบัติงานของเราจากหลายๆส่วนราชการด้วยกันไม่ว่าจะเป็นทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองทาง กรมจัดหางานทางสาธารณสุขทางตรวจคนเข้าเมือง แล้วก็ อื่นๆอีกหลายหน่วยงานครับ โดยสนามบินเราเป็นสนามบินที่ยัง มีการ จราจรยังไม่คับคั่งเพราะฉะนั้นในช่องทางผ่านต่างๆเราสามารถอำนวยความสะดวก ถ้าเป็นช่องทางปกติเราจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน10 นาทีครับในส่วนของพื้นที่ของประเทศอิสราเอลก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างเนื่องจากว่าเขายังอยู่ในสภาวะที่เกิดความไม่สงบ ก็ต้องมีการติดต่อ ครอบครัวติดต่อในส่วนของ พี่น้องซึ่งอยู่ทางนู้นแต่เมื่อ มาถึงสนามบิน ก็จะมีสายการบินซึ่งสายการบินฟลายดูไบเป็นสายการบินที่ปกติก็บินเดินทางลงที่อู่ตะเภาอยู่แล้ว อาจจะมีหลายท่านมีความสงสัยว่าทำไมถึงมาลงที่อู่ตะเภา ดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิอาจจะใกล้กว่าสาเหตุที่มาลงที่นี่เนื่องจากเป็นสายการบินที่ มีการบินประจำอยู่ที่สนามบินอู่ตะเภาอยู่แล้วครับ เมื่อเดินทางมาบนเครื่องไม่มีอุปสรรคมาถึงที่นี่ก็ไม่มีอุปสรรคในการ ดำเนินการใดๆครับ
พยายามที่จะอพยพพี่น้องคนไทยจากเทลอาวีฟเนี่ยออกมาได้ให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ นอกจากเครื่องบินของกองทัพอากาศก็ดีนะครับ แล้วก็ทางสถานเอกอัครทูตณกรุงเทลอาวีฟอย่างเที่ยวบินนี้ก็เป็นเที่ยวบินที่เหมาลำมาเฉพาะสำหรับ 90 คนที่มาลงที่อู่ตะเภา แล้วก็มีสายการบิน LL นอกจากนี้ก็ยังมีสายการบินพาณิชย์อื่นๆนะครับที่จะช่วยกันอพยพคนพี่น้องคนไทยที่เทลอาวีฟออกมาโดยเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ เนื่องจากมีผู้แจ้งประสงค์จะขอกลับมาไทยแล้วประมาณ 7,000 คน ดังนั้นแต่ละวันเนี่ยต้องรีบทยอยออกมา เครื่องบินลำไหนว่างก็ต้องรีบรวมพลแล้วก็ส่งไปที่เครื่องบินนะครับสำรองที่นั่งแล้วก็ส่งกลับมาไทยโดยเร็วที่สุดนะครับ มีศูนย์พักคอยนะครับในกรุงเทลอาวีฟครับถ้าผมจะไม่ผิดชื่อเดวิด คอนติเนนทัลซึ่งก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้กับคนไทยทั้งหมดที่เทลอาวีฟแล้วนะครับว่าเดินทางเข้ามารอที่ศูนย์พักรอตรงนั้นได้เลย เนื่องจากสถานเอกอัครทูตเนี่ยก็จัด อาหารเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าการออกหนังสือเดินทางชั่วคราวที่เรียกว่า Emergency Travel Document นะครับ สำหรับคนที่หนังสือเดินทางหาย ก็จะออกให้ตรงนั้นเพื่อใช้เดินทางกลับมาประเทศไทยครับ